ใน Facebook Live และ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกับที่นี่ Perfect Koi Farm ฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ บรรยากาศสุดชิลกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์นะครับ คลิปนี้จะโดนอัปโหลดลง YouTube นะฮะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนได้รับชมกันหลังจากตอนนี้นะฮะ เพราะคลิปนี้ผมไลฟ์ใน YouTube นะครับ และจะถูกอัพอัปโหลดให้ทุกท่านได้รับชมกันย้อนหลังด้วยนะฮะ โดยที่ไม่มีการลบนะครับ ที่นี่ Perfect Koi Farm คือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นครับทุกคน วันนี้ผมได้รับโจทย์ดีๆ นั่นก็คือคัดปลาให้ลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของทางฟาร์มนะครับ อยู่กับเรียกได้ว่าผมได้ดูแลมา สอง ปีกว่า สาม ปีแล้วนะ แล้ววันนี้ลูกค้าต้องการปลาเพิ่ม สอง ตัว ระบุมาถ้าเกิดฟังคร่าวๆ นั่นก็คือชิโร่และโคกุนะครับ เดี๋ยวผมจะลดราคาปลาและคัดปลาสวยไปให้ลูกค้า พี่ต่ายถึงอาหารมื้อเย็นแล้วใช่ไหมพี่ต่ายให้ได้เลยนะฮะ ใครหลายคนนะครับที่มาที่ Perfect Koi Farm ก็จะรับชมกันนะครับ ปลาสวยๆ อาคารนี้ก็จะเป็นนิไซ มีปลาสวยๆ อย่างนี้ครับทุกคน มีปลาสวยๆ ทุกท่านได้รับชมอย่างนี้ เนี่ยฮะ อาคารนี้จะเป็นอาคารของนิไซนะครับ จะมีปลาสวยๆ อย่างนี้ พี่ต่ายเว้นสองบ่อที่เราจะตักเนาะแปดกับหกมีปลาสวยๆ อย่างนี้นะครับ ไม้ทุกท่านได้คัดสรรจับจองรับชมกันนะครับ เยอะ นี่คือปลาไซส์ใหญ่นะครับ และจะมีอีกหนึ่งเกรดนั่นก็คือนี่ฮะจัมโบ้โตไซเพิ่งออกจากห้องกักเนาะเพิ่งออกจากห้องกักก็เรียกได้ว่ายังทานอาหารกันได้ไม่เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับเพิ่งออกกันมานะครับเพิ่งทานอาหารได้นะครับ ไม่เต็มที่กันเลยทีเดียวไปดูโตไซกันบ้างไหมนะครับ ไปดูโตไซกันบ้าง ใครที่มาที่ Perfect Koi Farm นะครับ มีปลาให้เลือกเยอะมาก โดยเฉพาะปลาปี สองพันยี่สิบสอง เยอะมากโตไซนี่ไม่ว่าจะเป็นคอกุและโชวานะครับคอกุอ่าโชวาจากอีซ่านะครับโชวาจากอีซ่าเนี่ยฮะโชวาจากอีซ่านะครับ คุณภาพปลาน่ารักน่าเลี้ยงอย่างเงี้ยฮะชุดนี้ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเป็นโตไซสองพันยี่สิบสอง โตไซสองพันยี่สิบสอง นะครับ ชุดนี้เป็นโตไซสองพันยี่สิบสองโคไอโชวานะครับชุดนี้เป็นโชวานะครับตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครที่มาที่ Perfect Koi Farm ก็แวะมาจับจองกันได้ชุดนี้เป็นโคอากุครับผม ชุดนี้เป็นปลาโคอากุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับชุดนี้เป็นโคอากุจากซาไกฟิชฟาร์มตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกัน ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโคอากุนะซาไกฟิชฟาร์มบ่อนู้นนะครับ สามพันห้าร้อย บาททั้งโคอากุและโชวาสวยๆคุณภาพคัดเกรดพรีเมียม นะครับโตไซสองพันยี่สิบสองใครมาหน้าฟาร์มนะครับมาคัดสรรจับจองกันได้เลยนะครับนี่นะ โตไซสองพันยี่สิบสองนะครับมาคัดสรรจับจองกันได้เลยและสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับขอเพียงท่าน inbox หรือ add ไลน์มาหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม นี่ก็อีกหนึ่งบ่อครับชิโร่สวยๆ โฮกุสวยๆโชว่าสวยๆนะครับสวยๆกันเลยทีเดียว สวยๆกันเลยทีเดียว นะครับ สวยนะ เยอะนะครับ ที่ Perfect Koi Farm มีปลาให้เลือกเยอะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งของปลาโตไซนะครับอาคารด้านบนนะครับคือนิไซนะครับและจัมโบ้โตไซนะครับอาคารนี้นะ ซึ่งจะมีปลาตัวใหญ่ๆเยอะมากนะครับ เนี่ยฮะ สวยๆอย่างนี้ สวยๆอย่างนี้ครับทุกคน เห็นไหม เยอะมาก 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 นะฮะ สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้ฮะมีให้ทุกท่านคัดสรรจับจองกันได้เลยและมี cer การันตีจากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวด้านบนนะมี cer การันตีจากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวนะครับใบ cer ถ้าเกิดเป็นปลาถูกญี่ปุ่นไม่ได้ออก cer นะฮะผมจะแจกให้เฉพาะ cer ที่มาจากญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะ สวยๆใครที่มาที่ Perfect Koi Farm ก็จะได้คัดสรรปลากันเรามีปลาให้ทุกท่านเลือกคัดสรรจับจองกันเยอะมากแต่นาทีนี้ครับไม่เสียเวลาผมจะคัดปลามีโจทย์ก็คือคุณเล็กลูกค้าเราต้องการปลาโชวา ขออภัยฮะชิโร่และโฮอากุฉะนั้นโจทย์ที่ผมจะเลือกนั่นก็คือ ชิโร่สวยๆกะโหลกใหญ่ๆคุณภาพซูมิดีๆและ โคอากุต้องเป็นบ่อนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นบ่อนี้เหตุผลเพราะว่า พี่เล็กไม่ได้อินกับการเลี้ยงปลาที่เป็นปลาเกรดพรีเมียมแต่ Perfect Koi Farm คัดปลาให้ลูกค้าทั้งทีเราต้องคัดปลาที่สวยและที่สำคัญพี่เล็กได้ปลาที่สวยไปแต่ ราคามิตรภาพนั่นก็คือเรามีโปรโมชั่นอยู่บ่อฝั่งนี้โซนฝั่งนี้ทั้งสามบ่อเลยครับทุกคนฝั่งนี้สามบ่อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพี่เล็กจะได้ปลาสวยในราคาที่ถูกเพราะอะไรเพราะมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหนักมากฉะนั้น ราคาที่พี่เล็กต้องการได้และที่สำคัญพี่เล็กได้ปลาคุณภาพสูงเพราะอะไรเพราะปลาคาร์ฟมันมีการ loop ของการขายได้แค่ปีเดียวนะฮะมันมีในช่วงของอายุเพราะมันมี cert การันตีนะครับมันมี loop การในการขายได้แค่ปีเดียวนะครับแต่ถามว่าใครที่ซื้อปลาเซลล์อะได้เปรียบผมพูดตรงๆเหตุผลเพราะอะไรหนึ่งคุณได้ปลาถูกสองคุณได้ปลาใหญ่สามคุณได้ปลาสวยทำไมคุณมิ้วถึงว่าได้ปลาสวยเพราะผมคัดให้ฉะนั้นผมจะใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างนะครับสวยที่สุดของบ่อนี้นะฮะสวยที่สุดของบ่อนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะคัดและถ่ายคลิปและเราจะนำคลิปส่งให้กับพี่เล็กนะครับเรียกได้ว่า เป็นลูกค้า Perfect Koi Farm แล้วอะเราดูแลกันตลอดชีวิตดูแลกันยาวๆฉะนั้นของที่ดีที่สุดต้องมอบให้กับลูกค้าเรานะครับทุกคนใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดนะฮะสำหรับทาง YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะต้องขออนุญาตฝากกล้องไว้ที่น้องปอนนะครับผมจะต้องทำหน้าที่คัดปลาละทุกท่านรับชมกันและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและทุกท่านฮะฝากเข้าไปกดติดตามผมในเพจ Facebook Perfect Koi ด้วยอ่ะ มาถึงเวลาละ ถึงเวลาได้แบกกระบี่แล้วเราจะไปครัวกุกันก่อนหรือ ชิโร่กันดีครัวกุกันก่อน นะฮะครัวกุกันก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในบ่อนี้ ตัวไหนสวย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในบ่อนี้ตัวไหนสวยนะครับอ่ะ ตากล้องฮะลองดูในบ่อนะครับว่าเห็นกันไหมว่าทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวนะครับตัวไหนที่เรียกได้ว่าในมิ้วจะตักขึ้นมานะครับ ถ้ามิ้วเล็งตอนนี้นะฮะณเวลาที่ออกซิเจนยังไม่สนิท ถ้ามิ้วเล็งนะตอนนี้ในระยะที่ออกซิเจนยังปิดไม่สนิทนะมิ้วเล็งตัวสามตอนไว้นะฮะสามตอนเพราะหนึ่งคุณภาพของ body และเรียกได้ว่าด้วยเฉดสีด้วย เรียกได้ว่าลวดลายที่แบบเปิดหน้ารายละเอียดของตัวปลานี่มันต้องเป็นตัวนี้ขึ้นมาลำดับที่หนึ่งนะครับเพราะมันปลาสวยอ่ะ มันมองชัดเจนอยู่แล้วมันเห็นชัด ตั้งแต่ในบ่อมันไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมายนะฮะเราปรับขึ้นมาก่อนและเดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนมาดูรายละเอียดด้านบนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยตัวที่หนึ่ง นี่ สวยไหมเด็ดไหม นี่สวยไหม เด็ดมากเด็ดมากนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในกันในอ่างเดี๋ยวเราไปดูกันในอ่างนะครับขออนุญาตตักขึ้นมานะครับ เราจะตักขึ้นมาเบาๆโดยใช้ถ้วยซอฟนะฮะอ่า ตัวที่สอง ตัวที่สองเราต้องตักให้ลูกค้าเลือกด้วยเราเลือกตัวที่ดีที่สุดไปแล้วเราต้องตักเพิ่มเติมให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อ่าตัวที่สองตัวที่สองผมมองไว้เป็นตัวนี้ ตัวที่สองผมมองไว้เป็นตัวนี้ครับ เนี่ยด้วยคุณภาพ body ของลูกค้า ที่ลงบ่อของลูกค้าบ่อของลูกค้าเนี่ยยังมีพื้นที่ที่เหลือๆสบายๆเลยฉะนั้นเราต้องใส่ใจ นั่นก็คือ คัดปลาสวยคัดปลาใหญ่ปลาตัวนี้ที่ผมดูเนี่ยจุดเด่นเอกลักษณ์ของเขาเห็นชัดเจนเลย body เขาใหญ่มากนะครับและลวดลายแบบนี้ในบ่อของพี่เล็กยังไม่มีนะครับอ่ะผมขออนุญาตตักขึ้นมานะครับและเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในอ่างกันอีกหนึ่งรอบนะครับพี่เล็กต้องการ ทั้งหมดสองตัว ฉะนั้นโจทย์ ที่ต่ายในอ่างนี่สองตัวกำลังสวยไหมหรือสาม สองตัวกำลังสวยนะฮะอ่ะทีนี้ทุกคนทุกคนมาดูเดี๋ยวจะเห็นว่าทำไมผมถึงคัดปลาที่สวยที่สุดทุกคนดูสิฮะตัวสองตัวที่สวยที่สุดไปแล้วเห็นไหม ทุกคนมองเห็นกันชัดเจนไหม body ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในบ่อนี้ สู้ ที่ไปในอ่างไม่ได้เลยนะฮะ นะครับฉะนั้นใครที่ให้โอกาสปลาสวยนะจะกิ้วกิ้วและ Perfect Koi Farm คัดปลาให้ให้โอกาสผมคัดปลาให้ คนที่คัดปลาไปจะได้ปลาที่สวยก่อนนะฮะจะไม่เหมือนที่อื่นนะที่แบบคัดตัวที่เหล่ขายก่อนและเก็บตัวสวยไว้อันนั้นไม่ใช่นะฮะเราจะต้องคัดตัวที่สวยที่สุดไปให้ลูกค้านะครับและเราต้องดูด้วยว่า เรียกได้ว่ายังไงเดียลูกค้าเลี้ยงปลาระดับไหน บ่อของลูกค้าเป็นยังไง นะครับไม่ใช่ว่า ขายปลาแพง จริงๆลูกค้าซื้อได้ไหมลูกค้าซื้อได้ unlimit แต่ความตั้งใจของลูกค้าก็เลี้ยงเป็นฮวงจุ้ยเลี้ยงเล่นๆเอาตัวใหญ่ๆเอาสีสวยๆแต่ถ้าเกิดมีโอกาสผมคัดสรรปลาที่มีคุณภาพสูงไปให้ลูกค้าก่อนในช่วงเวลาที่เรามีโปรโมชั่นอยู่ไงนึกออกไหมเรามีโปรโมชั่นถ้าถามว่าราคาพวกนี้เต็มๆไม่ได้ละฮะ ราคาสูงนะครับแต่เมื่อมันมีช่วงปลายปีที่เรามีโปรโมชั่นลดราคาอย่างบ่อนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะไปซื้อโตไซทำไมอ่ะนึกออกไหม ตอนนี้ลูกค้าต้องการหนึ่งคุณภาพความใหญ่คุณภาพสีลวดลายรายละเอียดของตัวปลาได้ชัดเจนได้ชัดเจนอะ ต่อไปเราไปดูชิโร่กัน เราไปดูชิโร่ใครโทรมาเอ่ย อ่ะเราไปดูชิโร่เราไปดูชิโร่กันนะฮะอ่ะ โอ้ เรามาดูชิโร่กัน อ่า อืม body ชิโร่สวยอ่ะ body ชิโร่สวย เดี๋ยวเราจะปิดน้ำนะครับทุกคนอ่ะมาดูกันครับตากล้องมาดู นี่ชิโร่ big big เบิ้มเบิ้มใหญ่ๆนะครับเห็นไหม กะโหลกใหญ่โครงสร้างหนา นะครับฉะนั้นเราต้องคัดตัวปลาที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับ อ่า ปลาสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอ่ะนั่นหนึ่งตัว นั่นหนึ่งตัวที่ผมชี้เห็นไหม นะฮะหนึ่งตัวเอ๊ะแต่ครีบมันขาดแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันติดแน่นอนแต่ด้วยรายละเอียดของตัวปลาเท่าที่ดูนะเวลานี้เป็นปลาที่สวยขอดูอีกนิดนึงว่า มีปลาตัวไหนที่แบบสวยกว่าไหม นะครับมีปลาตัวไหนที่สวยกว่าไหมด้วยคุณภาพของซูมิด้วยคุณภาพของ body ปลาตัวนี้สวย แต่มันติดนิดนึงก็คือ ครีบขาดไม่เอาให้ดีกว่า ไม่เอาให้ดีกว่า นะครับเอาปลาตัวที่พร้อมและสมบูรณ์มากกว่านี้ตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้คุณภาพซูมิยังไม่จบนะครับแต่ด้วยโครงสร้างและการวางลวดลายของซูมิดีนะครับ อืม อ่ะ ตัวนี้ นะเดี๋ยวนะ ปลาตัวนี้ใหญ่มาก อนาคตใหญ่มาก อนาคตใหญ่มากครับทุกคน นี่นะ อนาคตใหญ่มาก เห็นไหมฮะ ตากล้องเห็นชัดไหมครับ ใหญ่นะใหญ่มากใหญ่มากอ่ะ ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันในอ่าง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในอ่าง เบาๆนะปลาใหญ่เบาๆนะ ใส่เข้าหัว อ่า อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมากเลย นะครับตัวเมื่อกี้เราโครงสร้างกันไปละ ตอนนี้เรามาดู ตัวที่ซูมิสวย นะ อ่า สามตัวไปเลย สามตัวไปเลยทีเดียว นะฮะ สวยทั้งคู่ สวยมาก ทีละตัวได้เลยทีละตัวได้เลย นะครับ อี พี นี้เรามาไลฟ์นะครับ คัดปลาสวยให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ real time เลย ทุกท่านจะได้เห็นว่าเวลาผมคัดปลาเนี่ยผมจะใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับเพราะลูกค้าไว้ใจเราฉะนั้นเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าให้โอกาสเราลูกค้าไม่ได้มาเชื่อถือเรา คัดกันทางออนไลน์และให้เราไปจัดส่งให้เราก็ดูแลกันอย่างดีดูแลดีที่สุดฮะ Perfect Koi Farm นะครับ ดูแลกันตลอดชีวิตลูกค้าถามว่ารับกันดูแลอะไรกันยังไง เราก็บอกว่าดูแลกันตลอดชีวิตครับ อ่าคราวนี้เรามาดูด้านบน เรามาดูด้านบนว่า พี่ต่ายพูดผิดครับ พี่ต่าย เมื่อกี้เราเห็นจากในบ่อเหลืองใช่ไหมด้วยคุณภาพอาหารและน้ำนะฮะซึ่ง คืออาหารที่มันเร่งโตอ่ะที่มันมีสารอาหารเยอะๆเวลาเรามองอย่างเงี้ย น้ำมันจะเหลืองแต่เวลาขึ้นมาเนี่ยทุกคน ขึ้นมาเนี่ยอ่ะเรามาดูชิโร่กันดีกว่า เรามาดูชิโร่กันก่อนเลย นะฮะ เปิดเลยเปิดเลย อืม ขอแองกอร์พี่ต่ายเคลียร์อ่างนี้เลยฮะ เห็นไหม เห็นไหม ชัดไหม สวยนะ ถ้า ชิโร่ ชิโร่สามตัวนี้ให้ผมคัดให้ ถ้าถามผมว่าผมจะเลือกปลาตัวไหนให้พี่เล็กลงในบ่อพี่เล็กที่เหมาะสมที่สุดผมจะเลือกตัวนี้ มีไหมมีไม้จิ้มไหมพี่ต่าย มีไม้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ต่ายเคลียร์นี่เลยไม่เป็นไร ถ้า ผมจะเลือก คือด้วยด้วยบ่อของพี่เล็กแล้วก็ ทุกๆคนในครอบครัวที่บ้านพี่เล็กน่ารักมากฉะนั้นเราต้องเลือกปลาที่น่ารักนะครับเพราะว่าพี่เล็กไม่ได้อินการประกวดแต่องค์ประกอบของการประกวดหรือว่าความพร้อมของตัวปลาเกรดเนี้ยมันก็ต้องพรีเมียมเหมือนกันนึกออกไหมแต่การที่จะเลือก body ใหญ่ๆซูมิที่มันขึ้นยังไม่ขึ้นน่ะแต่มันไปขึ้นในอนาคต ลูกค้าก็ไม่ได้อินขนาดนั้นน่ะ ลูกค้าก็ต้องการแบบสวยเลยน่ารักเลยและค่อยๆโตไป อะไรประมาณนี้ฉะนั้นสามตัวเนี้ยที่ผมเลือกให้พี่เล็กนะครับดีที่สุดที่อยู่ในบ่อ พี หก ดีที่สุดที่อยู่ในบ่อ พี หก แต่นะฮะสามตัวนี้ผมจะมา guideline ให้พี่เล็กอย่างนี้มาดูฮะทุกคน เนี่ยฮะ ผมจะเลือกปลาตัวนี้ ผมจะเลือกปลาตัวนี้เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับเป็นลำดับที่หนึ่งเพราะอะไรเพราะคุณภาพของดำที่อยู่ในผิวที่เราเรียกกันว่าซูมิปลาตัวนี้เข้ม ข้อหางล่ำปลาตัวนี้ใหญ่นะครับสแกนกันรอบข้างนะครับอ่า เป็นปลาเพศเมียนะครับนี่ ดูกันคร่าวๆนะครับ นี่ก็เพศเมียแต่ตัวเนี้ย body ใหญ่แต่ซูมิยังไม่จบ body ใหญ่ อ่าตัวเนี้ย body ใหญ่ เนี่ยฮะ body ใหญ่แต่ซูมิยังไม่จบปลาตัวนี้มันจะจบต่อเมื่อเก้าสิบเซนต้องมีเก้าสิบเซนนะครับฉะนั้นพี่เล็กไม่ได้อินขนาดนั้นนะครับผมจะเลือกตัวนี้เป็นลำดับที่หนึ่งเนี่ยฮะลำดับที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นลำดับที่สามปลาตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้ไม่เอาให้นะฮะตัวผู้ไม่เอาให้หรือว่า เอ๊ะจริงๆก็ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องไข่ข้างท้องหรือว่าปลาที่ ไข่ไม่ออกเนาะที่บ้านพี่เล็กถ้าเกิดจะมีตัวผู้สักหนึ่งตัวในบ่อก็ไม่เป็นไรตัวนี้นะฮะ เอาอย่างนี้ฮะ อ่ะตากล้องมาตากล้องมาดูตัวปลา ลำดับที่หนึ่งผมจะเลือกเป็นปลาตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ ตากล้องเห็นที่ผมชี้ป่ะ
เห็นค่ะ
ตัวล่างนี้ ตัวนี้นะอันนี้คือลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองตัวนี้นะครับความพร้อมของ body ที่ใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้คือลำดับที่สองซูมิจะไล่ขึ้นมานะฮะตั้งแต่ปากนะครับเว้นขาวแล้วก็มาที่หน้าผากเป็นตัว วี และเลื้อยมานะสลับเป็นตอนเป็นตอนนะครับปลาตัวนี้เป็นลำดับที่สองนะครับและลำดับที่สามเป็นปลาตัวนี้ฮะ เป็นปลาตัวนี้ นี่ นะครับอ่า นี่คือนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนะครับส่งให้พี่เล็กรับชมกันนะครับสามตัวนี้นะฮะแต่ในไลฟ์รับชมกันก่อน อ่ะ มาที่ครัวกุกันบ้าง มาที่ครัวกุกันบ้าง โคกุไม่ยาก นะฮะเพราะมีแค่สองตัวโคกุไม่ยากมีแค่สองตัวนะครับอ่ะ สวยทั้งสองตัว สมบูรณ์แบบทั้งสองตัวขาว โบ๊ะ ขาวอมชมพูทั้งสองตัวคุณภาพ body ล่ำทั้งสองตัว ลวดลาย pattern เฉลยเฉลยหมดแล้วนะฮะมาดูฮะตากล้องมาดู นะฮะด้วยความเป็นซาไกฟิชฟาร์มคุณภาพเฉดสีเนี่ยอร่ามน่ารักทีเดียวตัวนี้ฮะ เอกลักษณ์ถ้าจะเรียกตัวปลานะครับผมให้เป็นสามตอนนะไอ้แต้มเนี่ยผมไม่นับถ้าแต้มนี่สี่ตอนเลยนะสี่ตอนความน่ารักของตัวนี้ number one ที่ผมให้เลยเนี่ยฮะตัวนี้ number one นะครับเหตุผลเพราะอะไรคุณภาพ body หัวใหญ่ไหล่หนาข้อหางกว้างตาม concept นะครับตาม concept นะครับคุณภาพปากนะฮะด้วยความที่หน้าเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมีแต้มที่น่ารักที่หน้าผากมาเจอแต้มกลางและแต้มหลังนะฮะรอยแดงนะครับผมให้ตัวนี้เป็น number one ผมให้ตัวนี้เป็น number one นะครับ สวยงาม และ number two ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ number two ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ การวางลวดลายที่สลับกันนะครับ ซ้ายและเลื้อยไปขวานะครับ body กะโหลกใหญ่กะโหลกใหญ่นะฮะเนี่ยนะฮะไหล่กว้างข้อหางหนา ครีบว่ายยืนน้ำ perfect ทั้งสองตัวก็คือครีบว่ายกลางสง่านั่นเองนะครับ เอกลักษณ์อย่างชัดเจนสำหรับสองตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆอ่ะ ผมถ่ายคลิปกันสดๆนะไลฟ์ตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปพี่ต่ายเคลียร์อ่างนี้หน่อยครับ อ่าเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิป ให้ลูกค้าดูกันสดๆเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้ อี พี นี้เอากันสดๆอย่างนี้เลยครับ ถ่ายกันสดๆอย่างนี้เลย real time นะครับเพราะปลามันสวยอยู่แล้วนะเดี๋ยวก็จะ send ส่งไลน์ให้ลูกค้ารับชมกันเลยทีเดียวนะครับ อามาชิโร่กันต่อ สวยนะสวยทั้งสามตัวเลยทีเดียวสำหรับชิโร่ครับ สวยทั้งสามตัวกันเลยทีเดียว สำหรับชิโร่ สวยมาก โอเค นะครับ สำหรับใครนะครับที่ อยากเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟนะครับใครที่เริ่มต้นเลี้ยงใครที่เลี้ยงจริงจังใครที่เลี้ยงปลาประกวดแล้วนะครับอยากหาปลาเพิ่ม อยากได้ปลาสวยๆอยากได้การการันตีที่มีคุณภาพอยากได้การดูแลที่ดีที่สุดนะครับผมฝากด้วยด้วยนะครับ Perfect Koi Farm นะครับคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ผ่าน dealer ใดๆทั้งสิ้นเรานำเข้ามานะครับเรามีห้องกักสัตว์น้ำเรามีมาตรฐานนะครับผ่านการตรวจสอบโรคปลาโดยกรมประมงและเราใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนกว่าจะได้ปลาแต่ละตัวผ่านกระบวนการกว่าจะออกหน้าโชว์รูมมาขายได้ และเราพิถีพิถันในการคัดสรรปลาที่ดีที่สุดส่งต่อให้ลูกค้าไปเลี้ยง ไม่จบเพียงแค่นั้น เรายังดูแลกันตลอดชีวิตนะครับ เรียกได้ว่า Perfect Koi Farm นะครับ เราใส่ใจมาตรฐานมากที่สุดนะครับ ใครที่ว่างนะครับ ใครที่อยากเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟใครที่อยากเลี้ยงปลาทอง ใครที่อยากสร้างบ่อปลา ไม่ต้องไปทะเลาะกับผู้รับเหมานะ ปัญหาเรื่องการทะเลาะกับผู้รับเหมาที่สร้างบ่อปลานี่เยอะมาก เชื่อไหมฮะ ผมอะงานแก้บ่อเยอะกว่างานสร้างใหม่อีกเพราะอะไร ไม่แปลก ลูกค้ามาเจอผมครั้งแรก ด้วยเราตีราคาให้ในชิ้นงานที่มีคุณภาพ แต่นาทีนี้ลูกค้าไม่เลือกหรอกครับ ลูกค้าไปเลือกราคาที่ต่ำที่สุด สุดท้ายปลายทางครับทุกคนหายนะที่มันเกิดอะอะไรรู้ไหม ผู้รับเหมาชิ้นงาน ผู้รับเหมาไม่มีความรู้ ผู้รับเหมาไม่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างบ่อกรอง ไม่มีการไม่มีความรู้ แม้กระทั่งวัสดุกรองจะใช้อะไร ยังไม่รู้เลยได้แต่แบบสิ่งที่ผมเจอนะ สร้างบ่อขึ้นมาสี่เหลี่ยมอ้าวสุดท้ายปลายทางลูกค้าบอกน้ำไม่ใสทำไง ต้องไปซื้อกรองถังมาดูดน้ำผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วน้ำไม่ใสเลี้ยงและปลาป่วยเลี้ยงและปลาตาย แล้วอะไรอะสิ่งที่ได้รับ และกับตังที่สูญเสีย รู้อย่างนี้ ลูกค้าใช้คำนี้กับผมที่ผมเจอบ่อยรู้อย่างนี้ มิ้วเราเจอกันช้าเกินไป มิ้วเราจะน่าจะเจอกันตั้งนานแล้ว ศึกษาก่อนครับ เรื่องการสร้างบ่อเนาะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ว่าถามว่าราคาที่มาตรฐานเขาอยู่ในเรทที่เท่าไหร่ และ ได้อะไรบ้าง และการการันตีรับประกันหลังการขายอะไรบ้าง และยังลืมดูโปรไฟล์ของเขานะฮะว่าเขาสร้างบ่อมากี่บ่อแล้วเขามีงานบริการยังไงบ้าง คุณภาพน้ำเขาใสจริงไหม จ่ายทีเดียวจบ ดีกว่า ค่อยๆจ่ายค่อยๆจ่ายค่อยๆจ่ายเสียซ้ำเสียซ้อนสุดท้ายปลายทางสิ่งที่ ลูกค้าได้รับนั่นก็คือ เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน เสียทั้งความรู้สึก สุดท้ายปลายทางกว่าจะได้เลี้ยงปลาดีๆสักหนึ่งตัว ระยะเวลาที่สูญเสียนั่นก็คือ เรียกว่าไงนะ มันผิดพลาดทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปแก้งานแก้บ่อนู่นนี่นั่นมันก็ไม่สามารถทำได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับเราสร้างใหม่ ฉะนั้นถ้าเป็นลูกค้าผมทะเลาะกันตั้งแต่ในแบบก่อนเราออกแบบ สาม ดี ให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะหน้าตาบ่อระบบกรองมีอะไรบ้าง สุดท้ายแล้วเราค่อยจ่ายตังค์และค่อยสร้างนั่นก็คือ Perfect Koi Farm นะครับซึ่งงานเราเยอะมากนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม หรือแวะมาชมปลาสวยๆที่หน้าโชว์รูมของเราได้เลย อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า เจ็ดสิบแปด เราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มครับทุกคนที่นี่มีบริการดูแลครบวงจร คลิปนี้ อี พี นี้เรามาไลฟ์ทุกท่านรับชมปลาสวยๆที่ผมจะคัดไปส่งให้ลูกค้านะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะและฝากกดไลค์ติดตามผมใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วยและกดติดตามผมที่เพจ Facebook Perfect Koi นะครับทุกคนฝากกดติดตามด้วยคลิปนี้ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ